ที่นักแสดงสาวหมิว สิริลภัสนะคะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังจนต้องเข้ารับการรักษาค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะนักแสดงสาวหมิว สิริลภัสได้เปิดเผยว่าเคยหลงผิดใช้การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันเพื่อเป็นการแก้ปัญหาชีวิตจากความเครียดบวกกับมีภาวะโรคซึมเศร้าที่รักษามาแล้ว2 ปีจนเป็นเหตุให้มีอาการแอลกอฮอลิซึมหรือว่าโรคพิษสุราเรื้อรังนั้นล่าสุดคุณหมิวก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะว่าที่ออกมาพูดถึงเรื่องการติดแอลกอฮอล์นั้นเพราะว่าอยากให้เป็นกรณีศึกษาค่ะว่าคนที่ติดเหล้าไม่ใช่เรื่องที่ผิดโดยตอนนี้นะคะตัวเธอได้ทำการรักษามาเดือนกว่าแล้วคุณหมอก็ให้ทานยาแล้วก็ลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์เป็นวันเว้นวันส่วนสาเหตุที่ต้องเข้ารับการรักษานั้นเนื่องจากมีอาการมือสั่นจนเขียนหนังสือไม่ได้เท่านั้นค่ะยืนยันว่ายังสามารถทำงานได้ปกติทั้งนี้นะคะดาราสาวก็ยังอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นแอลกอฮอลิซึมเหมือนกับเธออีกด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
มันเกินเส้นเพราะว่าหมิวกินทุกวันอ่ะหมิวต้องกิน
กิน
เออ
ทุกวัน
กินทุกวันในปริมาณ
แล้วมันส่งผลเสียยังไงบ้าง
ใน มันส่งผลเสียหมิวมือสั่นจนเขียนหนังสือไม่ได้มันคือขั้นแรกของการที่จะเป็นแล้วที่หมิวออกมาบอกเนี่ยเพราะว่า หมิวอยากให้รู้ว่าคนที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วไม่ยอมรับตัวเองอ่ะอยากให้เขายอมรับตัวเองแล้วก็รีบเข้าไปรักษาก่อนที่มันจะสายเกินไปกว่านี้ก็สัญญากับคุณหมอค่ะว่า
เออ
หนูจะ วันเว้นวันค่ะ
เออเออแล้วเดี๋ยวลดไปเรื่อยๆเนาะ
วันเว้นวัน ใช่ใช่ก็อีกสัปดาห์นึงก็แบบวันเว้น2 วันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะแล้วหมิวก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ด้วยค่ะ
ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ